วิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหารนะครับ ก็มี ประเด็นนะครับอยู่2ประเด็นนะครับที่อยากจะแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประเทศชาติ แล้วก็ ทั้งสองเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่ประชาชนก็ให้ความสนใจนะครับ เรื่องแรกนะครับนะฮะก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่ดินการรถไฟนะครับในพื้นที่เขากระโดงนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ทางผมเนี่ยนะครับได้มอบหมายให้คุณต่อพงษ์จีนใจน้ำเนี่ยนะครับที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการเนี่ยได้ลงพื้นที่นะครับไปเก็บรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับแล้วก็พบข้อ สงสัยนะครับข้อสังเกตว่าที่ตั้งของร23,400นะครับมณฑลทหารบกที่26นะครับหรือที่ทุกท่านรู้จักกันในนามของค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยนะครับ ในเมื่อปี 2521 นะครับหรือราวๆนั้นเนี่ยนะครับมีการขออนุญาตนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะฮะผู้ที่ขออนุญาตก็คือจังหวัดทหารบกสุรินทร์นะครับในวงเล็บแยก บุรีรัมย์นะครับณขณะนั้นเนี่ยก็ขอนะครับ สร้างค่ายทหารนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนั้นเนี่ย ชื่อนะครับก็คือกองพันทหารราบเบานะครับ ก็ปรากฏว่าก็ได้รับอนุญาตนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ณขณะนั้นนะฮะว่าก็ให้สร้างนะครับตามหนังสือสำคัญที่หลวงนะครับนสล4130 แล้วก็มีการก่อสร้างกันมานะครับจนกลายเป็นร23,400นะครับค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกในปัจจุบัน แต่ปรากฏว่า พอเราไปดูที่ตั้งของค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับหนังสืออนุญาตของผู้ว่าจังหวัดบุรีรัมย์ณขณะนั้นเนี่ย มีข้อสงสัยว่า จะมีการสร้างค่ายทหารเนี่ย ผิดที่ และที่ที่ควรจะสร้างเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าก็เป็นที่พิพาทเขากระโดงด้วย นะเพราะมีบุคคลคนหนึ่งนะครับก็ อ้างว่าซื้อที่มาจากตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งแล้วก็ไปฟ้องร้องต่อการรถไฟนะครับแล้วปรากฏว่าการรถไฟเนี่ยครับก็ฟ้องแย้ง จนศาลฎีกาปัจจุบันมีคำพิพากษาละว่าที่ตรงนั้นเป็นที่รถไฟจริงๆและที่แปลงนั้นเนี่ยควรจะเป็นที่นะครับ ตั้งค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกในปัจจุบัน เหตุใด ทำไมค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกถึงไปอยู่อีกที่หนึ่งที่ห่างจากที่ที่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับถึง2 กิโล หมุดหมายของใบอนุญาตเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่นะครับข้อสงสัยว่าที่ดินแปลงนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นที่ทรงอิทธิพลขนาดว่าค่ายทหารยังยอมย้ายค่ายหนีเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับก็ในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราจะสอบกันนะครับในวันที่ 28 นะครับพฤศจิกายนคือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวส่วนรายละเอียดในเรื่องนี้เดี๋ยวผมขอให้ทางทนายต่อพงศ์เดี๋ยวเล่ารายละเอียดนะครับ ที่เป็นเรื่องของตัวหลักฐานนะครับให้ทาง ผู้สื่อข่าวแล้วก็ภาคแล้วก็ประชาชนทุกท่านได้ฟังนะครับจะได้ทราบรายละเอียดคร่าวๆนะครับก่อนรายละเอียดที่แท้จริงเดี๋ยวจะคลี่คลายในการประชุมกรรมาธิการการทหารในวันพรุ่งนี้นะครับเชิญคุณต่อพงศ์ครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและก็ประชาชนที่เคารพทุกท่านครับผมต่อพงษ์จีนใจน้ำครับเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการการทหารและก็เป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจังหวัดบุรีรัมย์เขตเลือกตั้งที่10นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องที่มีการร้องว่าค่ายทหาร 123,400 มณฑลทหารบกที่ 26 เนี่ยก่อสร้างค่ายทหารผิดที่หรือไม่นะครับสืบเนื่องมาจากพี่น้องชาวตำบลเสม็ด <coughs> อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ได้ร้องมาที่กรรมาธิการการทหารนะครับผมก็ได้ลงไปตรวจสอบนะครับปรากฏว่ามีข้อเท็จจริง <coughs> อย่างนี้ครับว่าเมื่อ วันที่ 30 เมษายน 2521 นะครับมณฑลจังหวัดทหารบกสุรินทร์เนี่ยขออนุญาตก่อสร้างค่ายทหารนะครับหน่วยทหารราบเบานะครับในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันที่1นะครับวันเดียวนะฮะ30 เมษายน 2521 วันที่ 1 พฤษภาคม 2521 วันเดียวนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้มีหนังสือตอบกลับว่าอนุญาตให้ใช้พื้นที่ซึ่งเดิมนะครับเคยมี กระทรวงศึกษาธิการนะครับกรมสามัญศึกษาขออนุญาตใช้นะครับแต่เนื่องจากว่ากรมสามัญศึกษาเนี่ยได้ที่ดินแปลงอื่นแล้วนะครับที่ดังกล่าวจึงว่างนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์จึงอนุญาตให้ใช้ที่แปลงนั้นประกอบกับกระทรวงมหาดไทยก็มีหนังสือยืนยันว่าให้ผู้ว่าเนี่ยมี สิทธิ์ในการอนุญาตให้ใช้ที่ดินแปลงดังกล่าวได้นะครับต่อมาเนี่ยปรากฏว่าทาง จังหวัดทหารบกสุรินทร์เนี่ยบอกว่าที่ดิน 200 ไร่ที่ขอครั้งแรกเนี่ยไม่เพียงพอขอใช้เพิ่มเติมที่ด้านหลังนะครับซึ่งที่ด้านหลังเนี่ยมีหลักฐานก็คือหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงเลขที่ เลขที่ 4130 นะครับทับ2515นะครับจนมีการนำมาสู่การปักหมุดนะครับรังวัดกันเรียบร้อยนะครับปรากฏว่า <coughs> หลังจากที่มีการรังวัด <coughs> ปักหมุดเรียบร้อยเนี่ย นะครับ จังหวัดทหารบกสุรินทร์นะครับสวนแยกบุรีรัมย์ตอนนั้นเนี่ยไม่ยอมสร้างในที่แปลงนั้นนะครับกลับ ขยับไปสร้างนะครับห่างจากที่เดิมประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะครับซึ่งที่ที่ขออนุญาต ที่ที่ไปสร้างใหม่นั้นนะครับเป็นที่ที่มีราษฎร อยู่อาศัยนะครับราษฎรที่อยู่อาศัยในสมัยนั้นเนี่ยชื่อนายตุ่นศิลากุล นายตุ่นศิลากุลอดีตเคยเป็นกำนันตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์และถูก ปองร้ายถึงแก่ชีวิตเมื่อปี 2510 สาเหตุเนื่องจากว่านายตุ่นเองเนี่ยเป็นผู้คัดค้านห้ามไม่ให้พี่น้องในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเอาที่สค1ของตนเองไปขายนะครับการขายที่ดินสค1ในสมัยนั้นเนี่ยนำมาสู่การออกโฉนดนะครับในที่ดินหลายๆแปลงในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่า เมื่อ นายตุ่นถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยภรรยาของนายตุ่นก็เข้ามาถือครองในที่ดินแปลงนี้ปรากฏว่าปี 2524 จังหวัดทหารบกสุรินทร์เนี่ยได้รับอนุญาตปี 2521 ปี 2524 มาฟ้องขับไล่นายตุ่นซึ่งอยู่ในที่ดินห่างจากที่ได้รับอนุญาตตั้งแต่แรกนะครับ ฟ้องขับไล่ทายาทของนายตุ่นมีการทำสัญญาปณีประนอมยอมความในศาลนะครับออกจากที่ดินแปลงนี้ ปี 2543 นะครับทายาทของนายตุ่นนะครับ เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ดนะครับทราบว่า จังหวัดทหารบกบุรีรัมย์นะครับในขณะนั้นหรือมทบ 26 นะครับมาขอ ออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงนะครับปี 2543 ขอตั้งแต่ 21 นะครับปี 43 ทำไมเพิ่งมาขอออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงนะครับแล้วหนังสือที่อนุญาตตั้งแต่แรกนะครับที่ระบุแผนที่ชัดเจนมีหลักเขตชัดเจนระบุว่าทิศเหนือจรดที่ของการรถไฟ นะครับแต่ที่ปัจจุบันที่มีการก่อสร้างนั้นเป็นที่ที่ทิศเหนือจรดที่ของเอกชนนะครับจึงเชื่อว่าที่ที่กองทัพขอใช้ตั้งแต่แรกผิดที่ผิดฝาผิดตัวนะครับจนปี 2561 นะมีการฟ้องศาลปกครองนะครับศาลปกครองก็ได้เรียกเอกสารต่างๆเข้ามาจึงปรากฏหลักฐานว่ามีคำพิพากษาของศาลฎีกาฉบับหนึ่งนะครับระหว่างนายสุภวัฒน์นะครับ ฟ้องการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับนายสุภวัฒน์แจ้งว่าได้ที่ดิน มาจากนายชัยชิดชอบนะครับจากการซื้อที่ดินจากนายชัยชิดชอบโดยนายชัยแจ้งว่าซื้อมาจากราษฎร นะครับ ก็เกิดความสงสัยครับว่าเหตุใดกองทัพจึงไม่ก่อสร้างในที่ดินที่รับอนุญาตตั้งแต่แรกนะครับเหตุเพราะมีการครอบครองโดยตระกูลใหญ่ตระกูลนี้หรือไม่นะครับทางกรรมาธิการก็จะได้ตรวจสอบว่าเหตุใดกองทัพถึงไม่ยอมก่อสร้างในที่ที่ขออนุญาตตั้งแต่แรกที่ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์อนุญาตตั้งแต่แรกแล้วที่ไปสร้างแปลงใหม่เนี่ยได้รับอนุญาตจากที่ใด นะครับและมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในบุรีรัมย์อีกเยอะนะครับเช่น มีการ เปลี่ยนหลักกิโลเมตรครับของจังหวัดบุรีรัมย์มากกว่า3ครั้งนะครับมีการขยับหลักหมุดหลักกิโลเมตรนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์มากกว่า3ครั้งเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ใดหรือไม่นะครับมีการ เอาสค1ของนายตุ่นนะซึ่งเป็นผู้ที่ครอบครองอยู่ตั้งแต่แจ้งการครอบครองตั้งแต่2489เนี่ยนะครับเอาไปออกโฉนดนะมีบุคคลคัดเอาไปออกโฉนดนะครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์นะครับก็ทางกรรมาธิการก็จะได้สอบเรื่องนี้โดยเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการรถไฟเชิญกรมที่ดินเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญมทบ26นะครับแล้วก็เชิญกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับมาให้ข้อเท็จจริงกับคณะกรรมาธิการในครั้งนี้ด้วยครับเดี๋ยวผลเป็นประการใดเดี๋ยวจะแจ้งให้กับพี่น้องได้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ
ครับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือการก่อสร้างนะครับทางขับทางวิ่งที่2นะครับที่สนามบินอู่ตะเภานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น กลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาคตะวันออกด้วยนะครับหรือ EEC นะครับแล้วก็เงินที่เอามาลงทุนเนี่ยก็เป็นการกู้ธนาคารจากต่างประเทศนะครับคือ AIIB นะครับภายใต้เงื่อนไขที่เข้าใจว่าก็คงมีข้อกำหนดนะครับที่ทำให้ทางธนาคารเนี่ยมั่นใจว่าจะมีการก่อสร้างแล้วเสร็จตามกำหนดนะครับ ก็ตามที่ผมได้นำเรียนไปนะครับก็คือว่ามีการประมูลนะครับกันเกิดขึ้นแล้วนะครับและมีข้อสังเกตว่าผู้ที่จะชนะผู้ที่กำลังจะได้รับการประกาศให้ชนะการประมูลเนี่ยเป็นบริษัทนะครับที่ มีแนวโน้มนะครับหรือเชื่อได้ว่านะครับอาจจะไม่ผ่านตามข้อกำหนดเนื่องจากว่าเคยถูกยกเลิกสัญญานะครับและ ถูกยกเลิกสัญญาที่ทวายประเทศเมียนมานะครับแล้วก็ มีคดีความฟ้องร้องกันอยู่และที่สำคัญที่สุดคือมีสถานะทางการเงินนะครับมีสภาพคล่องที่เป็นปัญหาจนถูกตั้งข้อสังเกตได้ว่า อาจจะเป็นอุปสรรคในการก่อสร้างทางขับทางวิ่งที่2ให้แล้วเสร็จตามกำหนดซึ่งถ้าเกิดทางขับทางวิ่งที่2เนี่ยที่สนามบินอุตภเปาเนี่ย แล้วเสร็จไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับหรือว่าล่าช้ากว่ากำหนดเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับอย่างมหาศาลเพราะว่าหมู่บ้านการบินต่างๆนะครับนะพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็จะต้องชะลอตัวตามไปด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะผิดเงื่อนไขในการกู้เงินจาก AIIB ซึ่งเป็นธนาคารจากต่างประเทศด้วยนะครับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ การดำเนินการของคณะกรรมาธิการเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ จะดำเนินการอย่างไรต่อไปในรายละเอียดเนี่ยก็ขอให้ทาง เลขาธิการประจำคณะกรรมาธิการการทหารนะครับคุณเอกราชอุดมอำนวยนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะชี้แจงต่อไปครับเชิญครับ
ครับ ก็เรียนพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็ผมสสเอกราชอุดมอำนวยนะครับจากพรรคประชาชนในฐานะกรรมาธิการการทหารนะครับเนื่องจากว่ากรรมาธิการการทหารมีภารกิจที่ติดตามนะครับโดยเฉพาะการสร้างโครงการอู่ตะเภานะครับในส่วนที่กองทัพเรือดูแลโดยเฉพาะ ทางวิ่งทางขับที่2นะครับซึ่งผมก็ได้อภิปรายเวทีสภาตั้งแต่งบประมาณปี 67 68 ที่ผ่านมาตั้งคำถามหลายโอกาสหลายครั้งนะครับว่าเหตุใดนะครับคณะกรรมการ EEC เนี่ยถึงปล่อยให้ นะครับในส่วนของการก่อสร้างทางวิ่งทางขับที่2เนี่ยให้กองทัพเรือดูแลนะครับทั้งที่จริงๆคณะกรรมการ EEC เนี่ยน่าจะมีอำนาจในการกำกับและเป็นพลเรือนที่ รับผิดชอบโดยตรงมากกว่าจนมาถึงวันนี้นะครับก็คณะกรรมาธิการการทหารเนี่ยก็ได้รับร้องเรียนนะครับจาก ประชาชนนะครับว่ากรณีความน่าสงสัยของการทำในเชิงเทคนิคนะครับเนื่องจากว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยมีการประกาศนะครับให้มีการซื้อซองนะครับก็มีเอกชนจำนวนหลายรายนะครับเข้าไปซื้อซองทีนี้รายละเอียดของการซื้อซองเนี่ยก็ไม่ได้ติดขัดใดๆนะครับก็จนมีผู้ยื่นซองเนี่ยประมาณ5รายนะครับในการ เสนอราคานะครับในการก่อสร้างทางวิ่งทางขับที่2ซึ่ง การเสนอราคาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าได้ต่ำกว่าราคากลางนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เนี่ยกองทัพเรือยังไม่ได้ประกาศนะครับผู้ชนะแต่ว่าในอีกทางหนึ่งเนี่ยเมื่อไปดู รายละเอียดทางเทคนิคนะครับก็พบว่า มีประเด็นอยู่3ประเด็นซึ่งผมขออนุญาตพูดในรายละเอียดนะครับก็คือว่าบริษัทเอกชนที่มีแนวที่อาจจะ ชนะการประมูลเนี่ยนะครับ แล้วก็ที่ทร.จะประกาศเนี่ย มีสถานะทางการเงินที่ไม่ดีหรือไม่อาจจะส่งผลต่อการก่อสร้างทางวิ่งทางขับที่2เนื่องจากว่าโครงการเนี่ยต้องสร้างไปพร้อมๆกันเชื่อมโยงกันหลายโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเมืองการบินไม่ว่าจะทำเรื่องรถไฟนะครับเชื่อมต่อหลายสามสนามบินทุกอย่างจะเป็นโครงการที่ร้อยเรียงรัดกันไปตามไทม์ไลน์ลำดับเวลานะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อพิจารณาจากสถานะ การเงินนะครับของผู้ชนะเนี่ยก็มีคำถามที่น่าสงสัยแต่ นอกจากนี้นะครับก็คือเรื่องของการที่ บริษัทดังกล่าวเนี่ยนะครับเคยถูกฟ้องนะครับจากรัฐวิสาหกิจในประเทศไทยนะครับซึ่งแน่นอนว่าอันเนี้ยถ้าเอาตามเงื่อนไขทางเทคนิคเนี่ยไม่น่าที่จะผ่านเข้ามาได้นะครับก็เลยอยากจะ สอบถามนะครับไปยังคณะกรรมการหรือว่าอยากจะ มีการ ตรวจสอบนะครับในการสร้างทางวิ่งทางขับที่2ว่าตอนนี้เนี่ยขั้นตอนนะครับที่กองทัพเรือรับผิดชอบเนี่ย ถึงขั้นตอนไหนนะครับมีการกำกับตรวจสอบดูแลกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตั้งแต่ TOR ตรวจเทคนิคและจะประกาศเนี่ยต่อไปอย่างไรแล้วจะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับรวมถึง ให้กับนะครับกรรมาธิการที่จะสอบข้อเท็จจริงได้อย่างไรว่าการสร้างเนี่ยนะครับทางวิ่งทางขับที่2จะไปเป็นไปตามแผนนะครับ โครงการดังกล่าวเนี่ยต้องบอกพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่างบประมาณที่ได้รับเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับนำมาจาก การขอกู้ยืมเงินจากธนาคาร AIIB นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย AIIB ก็โฮโปรเจกต์มาในช่วงที่ผมอภิปรายงบ 67 68 แล้วก็เพิ่งอนุมัติโปรเจกต์ Approve ซึ่งปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของธนาคาร AIIB เนี่ยเมื่อประมาณสิ้นเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่ง วงเงินกู้ประมาณ500ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 15,000 ล้านบาทนะครับ เขาก็หวังว่าจะให้ รัฐมาพัฒนาประเทศไทยเนี่ยมาพัฒนาแล้วก็สามารถเสร็จตามโครงการได้ในเมื่อถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะกลายเป็น นอกจากจะ เขาเรียกว่าอะไรอะครับไปกู้เงินต่างประเทศเขามาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำอย่างตรงไปตรงมานะครับโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับเพราะฉะนั้น อยากจะแล้วเงินพวกนี้ก็เป็นเงินที่เราก็เป็นหนี้ร่วมกันนะครับคนไทยก็เป็นหนี้ร่วมกันก็ต้องใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ให้คุ้มค่านะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยอาจจะนำไปสู่นะครับการตรวจสอบที่เข้มแข็งมากขึ้นก็ฝากสื่อมวลชนติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในกรรมาธิการการทหารเนี่ยจะเรียกนะครับหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับทั้ง EEC นะครับทั้ง กองทัพเรือเนี่ยเข้ามาชี้แจงนะครับเกี่ยวกับกรณีของการดำเนินโครงการว่า ถึงไหนอย่างไรแล้วก็ จะตรวจสอบอย่างถึงที่สุดขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับโดยสรุปคือในเรื่องของกรณีทางขับทางวิ่งที่2ของอู่ตะเภาเนี่ยเราตั้งข้อสังเกตนะครับกับผู้รับเหมาเนี่ยอยู่3ที่มีแนวโน้มนะครับว่าจะชนะการประมูลเนี่ยอยู่3ประเด็นประเด็นหนึ่งคือผู้รับเหมารายนี้เนี่ยนะครับมีสภาพทางการเงินแล้วก็สภาพคล่องเนี่ยที่ถูกตั้งข้อสังเกตมาโดยตลอดนะครับในช่วงระยะเวลาหลังๆว่าจะมีศักยภาพในการที่จะบริหารโครงการจนแล้วเสร็จตามกำหนดได้หรือไม่นะครับ2ก็คือว่ามีประวัติที่ถูกยกเลิกสัญญานะครับที่ทวายประเทศเมียนมา3มีการฟ้องร้องถูกฟ้องร้องนะครับ ในประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งเราก็มีความกังวลนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีการนะครับเบื้องต้นก็คงมีการส่งหนังสือนะครับไปทางกองทัพเรือคณะกรรมการ EEC นะครับนะฮะซึ่งมีทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านพิชัยเนี่ยนะครับเป็นประธานอยู่นะครับก็อยากให้ท่านชี้แจงนะครับกองทัพเรือก็ อยากให้ทางท่านผบ.ทร.เนี่ยชี้แจงนะครับแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับก็จะมีการบรรจุวาระการประชุมนะครับในการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาหารือใน ชั้นกรรมาธิการนะครับต่อไปนะครับไม่ทราบว่าทั้งสองเรื่องนะครับมีคำถาม เพิ่มเติมไหมครับทั้งกรณีเขากระโดงที่มีข้อสงสัยว่าแม้แต่ค่ายทหารยังย้ายหนีนะครับแล้วก็อู่ตะเภาที่มีข้อสงสัยว่ากำลังจะได้ผู้รับเหมาที่ขาดสภาพคล่องนะครับแล้วก็เคยมีวัตถูกยกเลิกสัญญาเนี่ย มาดำเนินการก่อสร้าง